เอานะนักเรียนนะครับ สำหรับการเปลี่ยนภาษาในเมนูนะครับ เรา จะเปลี่ยนภาษาพวกเมนูต่างๆ คือสามารถจะเปลี่ยนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ อย่างกรณีนี้เป็นภาษาไทยอยู่ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางคนอาจจะชินกับภาษาอังกฤษก็ ก็ หาคำว่า preference ให้เจอนะครับ นะครับ ในส่วนของ preference เนี่ย คือจะอยู่ในเมนูของแก้ไขก็คือ edit แล้วอยู่ที่การตั้งค่าหรือกด Ctrl นะ Ctrl ลูกน้ำนะ Ctrl ลูกน้ำนะกดเข้าไป แล้วตรงนี้ก็ เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราคุ้นชินกับภาษาอังกฤษเราก็เลือกภาษาอังกฤษ แล้วถ้าเรา อยากให้มันอ่านง่าย นะอ่านได้ทุกทุกคำเลย ก็ให้นักเรียนเลือกภาษาไทย ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเรากดตกลง นะในเมนูเนี่ยจะยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ มันจะต้องรอปิดโปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็จะนะรันให้เป็นภาษาที่เราที่เราเลือกไว้ นะครับ อันนี้อันนี้คือลักษณะของการเปลี่ยนภาษาในเมนูนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับที่ ที่เราสามารถที่จะทำให้ภาพของเรา นะมี ลักษณะที่เรา นะต้องการอื่นๆได้ อย่างเช่นเราไปโหลดพวก preset มานะครับ นะครับ การที่เราโหลด preset มา เอ่อ ในการโหลด preset นะครับ เมนู เมนูของ preset เนี่ยจริงๆแล้วพวกนี้ก็คือ preset เหมือนกัน แต่ว่าเป็น preset ที่มากับกับโปรแกรมของมันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราก็มาเพิ่ม preset เอาจากข้างล่าง แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ เราไปดาวน์โหลด preset มา แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้เข้าไปนำเข้า preset นะครับ มี preset อะไรบ้าง อันนี้นี่ครูลองโหลดมา preset ตัวอย่าง preset มีตั้งชื่อ preset เอฟ เอฟ นะครับ สมมติว่าอันนี้เราก็นำเข้าเข้าไปเลย นะครับ นี้กรณีนี้นำเข้าไปแล้วนะครับ มันก็บอกว่ามีการนำเข้าไปแล้ว เรากดโอเค เอ่อถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย นะครับ พวก preset พวกนั้นอ่ะมันจะมาเพิ่มอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ มันก็จะเป็นชื่อ preset ต่างๆ ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ เอ่อสำหรับเวอร์ชันคลาสสิกนี่ก็ มันก็จะไม่มาเพิ่มตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะนะ เราจะจัดการ พวก preset ต่างๆ ที่เรามองว่ามัน มันใช้งานไม่ได้นะนะครับนะเห็นไหมมันมันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเราปิดไปเพื่อให้มัน ลดน้อยลงไปเขามีออฟ optic ตรงนี้ค่าเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนไปพวกนี้มันไม่ได้ถูกเลือกอยู่แล้ว เราไม่ได้ให้มันโชว์ไว้ก็ไม่เป็นไร เราบันทึก นะครับ เราจะเห็นว่าอันไหนที่เราไม่ได้เลือกไว้มันก็จะหายไป ทีนี้ preset ที่เราโหลดมา สิบ อันเมื่อกี้นะครับ นะ แต่ที่ลองดูแล้วมันอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ เห็นปุ่มสี่ปุ่มตรงนี้ไหมนะครับ นะครับเวอร์ชันนี้ถูกย้ายมาอยู่ตรงตรงนี้แทน นะครับ เวอร์ชันนี้ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นมันจะมาต่อกับเวอร์เอ่อ preset ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ทีนี้เวอร์ชันเวอร์ชันนี้นะครับให้มากดเลือกตรงนี้แล้วเราก็ไปเลือก preset ที่ ที่เรานำเข้ามานะครับ ก็มี preset อะไรบ้างนะครับเราจะเห็นสังเกตง่ายๆคือเมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยมี เอฟ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เงี้ยนะครับ เราก็เลือกเราก็เลือกเอา preset เราอยากได้รูปภาพแบบ preset รูปไหนนะครับ นะ นี่เป็นรูปแบบ preset คือจริงๆแล้ว preset ก็สามารถที่จะ ดู preview ก่อนได้นะคนที่เอามาปล่อยโหลดบางทีก็ทำ preview ไว้ให้ว่าเออภาพภาพมันจะเป็นภาพประมาณไหน นะครับนี่เราจะสังเกตดูว่าเออ เราภาพก็จะเปลี่ยนไปตามให้ที่เมาส์เมาส์เราไปขยับไปโดนนะครับ อ่านะ สมมุติว่า ครูเลือกไปสักหนึ่งอันเอาเลือกอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ เราจะสังเกตว่าพอเราพอเราคลิกเลือกไปแล้วนะครับภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำต่อไปนั่นก็คือนักเรียนไปกดปิดตรงนี้นะ นะครับ นี่เราต้องการให้นะมันมันแสดงผลมากน้อยแค่ไหนเราก็เลือกเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ นะตรงนี้นะ เห็นไหมเราจะเห็นว่ามันแสดงผลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เมื่อเรา กด preset เสร็จแล้วนะครับเราก็กดปิดตรงนี้ไป นะครับ ในในส่วนของ preset เนี่ยนะครับเราสามารถที่ยังปรับค่าอื่นๆอีกได้นะอันนี้ preset ที่เราตั้งค่าไว้ นะครับพวกนี้เป็นค่าที่มากับโปรแกรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เราเอามาผสมผสานกับ นะการตั้งค่าของเราเพิ่มเติมอีกเข้าไปก็ได้นะบางทีเราเห็นว่าเอออันนี้ดูแล้ว น่าจะเอามาปรับแต่งได้อีกแล้วก็ปรับแต่งเข้าไปถ้าสมมติว่าอันนี้นะถ้าออกแนวแบบเหลืองไป เราจะไปลดเหลืองไปทางนี้ก็ได้นะครับเพราะ แล้วแต่ว่าเราจะจะปรับเพิ่มเติมไหมจริงๆแล้ว preset preset ที่เราดาวน์โหลดไป ก็เกิดจาก preset ที่เราปรับตั้งค่านี้แหละ นะครับแล้วเขาก็เซฟไปบางคนก็เซฟไปขายอะไรประมาณนั้นแล้วบางคนก็เซฟไป นะเอาไปแจกไปอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะปรับแล้ว ปรับแล้วคิดว่าแบบนี้ดีก็เอาไปตั้งชื่อแล้วก็เอาไปนะเซฟ preset เป็น preset ที่สำหรับไปวางจำหน่ายไปวาง ให้คนดาวน์โหลดฟรีบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับนะก็สามารถที่จะเอาไปทำแบบนั้นได้เหมือนกัน นี่นี่ก็จะได้แล้วนะครับนั่นแล้วรูปอื่นก็อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้เราสามารถ copy preset ต่างๆพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เอามาปล่อยถ้ากรณีที่ เราอยากให้ preset อันนั้นมีผลกับรูปนี้เราก็มาปล่อยแบบนี้ นั่นแล้วอย่าไปมองว่า ภาพนี้ ออกสีนี้นะครับแล้วภาพนี้จะต้องออกสีแบบภาพนี้จะออกสีแบบนั้นไม่ใช่มันมันแค่ เอาเอาการปรับลักษณะของการปรับมาใช้มากกว่านะครับ เห็นไหมประมาณนี้สีมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับในส่วนของ การเอา preset มาใส่ กับ การเปลี่ยนภาษา นะครับ การเปลี่ยนภาษากด นะ Control บวกลูกน้ำ นะครับ ถ้า Control ไม่บวกลูกน้ำแสดงว่ามันเป็นภาษาไทยอยู่ ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาไทยก่อน นะครับ ทีนี้กด Control บวกลูกน้ำมันก็จะมาแล้ว อันนี้ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว นะครับ แล้วก็กด ตกลงเข้าไป นะครับ เมื่อเรา restart ขึ้นมา เมื่อเรา restart ขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษให้เรา นะครับ ประมาณนี้นะครับ